ซื้อใหม่นะ วายเลย ใครใช้ บี หก เกินสามปีรบกวนซื้อใหม่ ให้ผมมี กำลังใจในการค้าขายบ้างพี่รู้อ่ะ ทุกวันนี้มีคนชมผมเยอะนะบังไฟบังใช้เกินสามปีใช้เกินสามปีโอ้ผม แต่ในกระเป๋าเงินแบบคือแบบ <laughs> ในกระเป๋าตังค์คือไม่มีตังค์แต่พี่ชมแล้วแบบ อิ่มอกอิ่มใจมาดู บี หกหก ครับตัวนี้เป็นงาน signature ร้านตัวนี้ใครดูผมแล้วเนี่ยอยากจะอุดหนุนหรือลองเอาไปใช้แค่ บี หกหก ผมบอกพี่เลยว่า มันตะการตาแล้ว ไม่ต้องไปดูแบบบังครับ เอฟ สิบหก รู้จักไหมวันนี้อ่าให้พี่โซอี้ นึกออกปะไม่ต้องมาแบบ เอฟ สิบหก บี นู่นนี่นั่นที่แบบเขาซื้อกันตัวไซส์ใหญ่เราเอื้อมไม่ถึงตัวแปดเก้าร้อยพันอะไรไม่ต้องเลยครับเอาแค่ บี หก ไปใช้แถวบ้านทุกคนเขาก็ถามเป็นตาเดียวกันแล้วว่าน้องไฟรุ่นนี้น้องซื้อที่ไหนเรียกว่าอะไรเท่าไหร่เอ่ยอยากรู้จังเลย